ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นะครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับประจำวันที่ยี่สิบสองนะครับชุดที่หนึ่งฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่นห้านะครับ จอก็จะมีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดและก็ห้าเก้านะครับ ส่วน ชุดที่สองก็จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่นศูนย์นะครับ ตัวเจาะก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์หกและก็ศูนย์เจ็ดนะครับ เรามาดูผลของ เมื่อวานกันบ้างครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ในชุดที่หนึ่งฮานอยมัดรวมเด่นห้านะครับ ผมก็เน้นห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับปรากฏว่าห้าเก้านะครับ มานะครับแต่อยู่ในตัวเจาะแต่ไม่ได้อยู่ตัวเน้นเลยนะครับ ก็มาห้าเก้านะครับ แล้วก็มาเป็นหลัก ตัวเด่นมาเป็นหลักสิบด้วยนะครับ แล้วก็ชุดที่สองก็จะเป็นฮานอยคู่มิตรนะครับ เมื่อวานก็เด่นหกนะครับผมเน้นหกหนึ่งกับหกหกแล้วก็ฟันหกหนึ่งนะครับ มาหนึ่งหกนะครับ พอเข้ามานะครับส่วนฮานอยมัดรวมเนี่ยผมฟันห้าศูนย์นะครับมาซะห้าเก้าโอ้โหเราเต็มจนได้ โอ้ย สุดจริง แต่ขณะฮานอยคู่มิตรนี่ก็มาอยู่นะครับหลัก ที่ตัวเด่นก็มาเป็นหลักสิบด้วยนะครับแต่ว่าที่ตัวผมฟันให้เข้าพอดีเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับ เอาละครับก็ ช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ในฮานอยมัดรวมชุดที่หนึ่งเด่นห้านะครับ ผมก็จะเน้นห้าหกนะครับห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดนะครับ ฟัน ห้าเจ็ดนะครับ ฟันห้าเจ็ดนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับเด่นศูนย์นะครับ ผมเน้นศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หกนะครับ ฟันหนึ่งตัวก็จะเป็น <coughs> ศูนย์ห้านะครับ ก็มารอลุ้นกันดูนะครับ ว่าวันนี้วันในวันที่ยี่สิบสอง มันจะเข้าให้หรือเปล่านะครับ แต่ยังไงก็อย่าใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สตินะครับเพื่อจะได้มีสตางค์สวัสดีครับ